สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ สมบุกสมบัน มีแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเจ้า Toyota Vios 1.5 นะคะ NT ปี 2020 ค่ะ ตัวนี้นะพิเศษมากๆนะคะ ไมล์น้อยเพียงแค่ 68,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ คันนี้จัดคุ้มจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปนะค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมินพาไปชมด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรไปชมกันเลยค่ะ เจ้า Toyota NT นะคะโอ้โหพี่บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะโลโก้ของเขานะคะ เป็นสีโครเมียมนะ ตัดด้วยสีดำแบบตัว Y นะคะ พี่ด้านหน้านะของเขาก็เป็นสี ดำด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ให้มาแบบตัดแมทกับรถนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาคันนี้นะ พี่ดูได้เลยนะคะ ความสวยงามนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ทำสปามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวมินพาไปชมด้านข้างสำหรับเจ้าคันนี้กันนะ ว่ามีอะไรนะคะ เปลี่ยนไปบ้างเราชมกันเลยค่ะ ต่อกันที่ด้านข้างสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้ยางแบบกู๊ดเยียร์มาด้วยนะคะ เป็นยางที่มีคุณภาพมากนะคะ หน้ายางนะคะ 185/60 นะคะ R15 นะคะล้อแม็กนะคะจากโรงงานนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีค่อนข้างสวยมากๆนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับกระจกเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับมีไฟนะคะเลี้ยวกระจกข้างด้วยค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะ มีตัวกุญแจล็อกรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สามารถนะคะกดเปิดปิดนะคะ จากรีโมทได้เลยนะ ด้านบนสำหรับเขาค่ะ หลังคาของเขานะคะ เป็นสีเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ สามารถจับได้นะคะ รื่นมากๆเลย เพราะตัวนี้ทำสปามาเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีเสาอากาศค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ แล้วก็มีฝั่งของเขาค่ะ มาในส่วนที่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีกระจกไร้ฝ้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ มีมอกนะคะ สัญลักษณ์นะคะของรุ่นนะโตโยต้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของเดิมนะคะจากโรงงานค่ะ ส่วนด้านท้ายของเขากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ให้โลโก้มานะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมรุ่นนะคะ เป็นรุ่น Vios เนาะไฟนะคะ ค่อนข้างสวยรับกับแก้มเลย มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะ พร้อมกล้องถอยจอดนะคะ ให้กับพี่นะคะ เดี๋ยวมิ้นพาไปดูสำหรับห้องโดยสารกันบ้างค่ะสำหรับคนขับนะคะว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ประตูข้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นล็อกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างสวยมากนะคะ เขาตัดมาบล็อกมาได้เป็นสีดำนะ วางแก้วได้นะคะ2ตำแหน่งด้วยกันนะ แล้วก็วางของเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้เลยนะคะ มีลำโพงด้านข้างค่ะสำหรับข้างขวานะคะสำหรับฝั่งคนขับเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะคะในฝั่ง คนพวงมาลัยกันบ้างนะว่าพวงมาลัยเป็นแบบไหน ในส่วนแอร์สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะพี่ด้านล่างของเขานะคะ มีระบบการลื่นไถลนะคะ และก็ตัวปรับกระจกให้กับคุณพี่ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบเข็มนาฬิกานะคะ พี่แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบสามก้านแบบนี้เลยนะพี่ออปชันไม่ได้เยอะใช้งานนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ในส่วนด้านบนกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะคอนโซลของเขานะคะ เป็นสีดำนะ ค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยเลยนะคะพี่ ส่วนต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใส่ CD ได้นะคะ ฟัง FM AM นะคะ เชื่อมต่อ AUX ได้ นี่เลยดีมากๆเลยนะคะ เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนั่นเองนะคะ และก็ด้านล่างค่ะ ต่อมานะ ตัวนี้เป็นระบบนะคะ ปรับอากาศที่พี่สามารถหมุนนะคะ แรงลมนะคะ หรือ ระดับนะคะสำหรับการใช้งานได้นะคะ แล้วก็มีที่วางของด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถใส่ชาร์จแบตได้นะถึง 12 โวลต์ด้วยกันนะคะพี่ แล้วก็ต่อมานะสำหรับเกียร์เจ้าคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่พร้อมกับตัวเบรกสายนะคะ กับหลังคาของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาให้ม่านบังแดดมา 2 ตำแหน่งนะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับนะคะพี่ตัวนี้นะคะมีไฟส่องสว่างสำหรับการมองสิ่งของด้วย 2 ตำแหน่งด้วยกันอยู่ด้านบนนะคะพี่ใครนะคะอยากได้คันนี้นะครบออปชั่นจัดเต็มนะคะ ไม่ต้องใช้งานยุ่งยากแนะนำ Vios นะคะ 1.5 Entry เลย ต่อมาค่ะสำหรับเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้เบาะผ้ามานะคะ แต่เป็นลายกราฟิกนะพี่ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ เดี๋ยวมินพาไปดูตรงโครงสร้างของเขานะคะ โครงสร้างของเขาก็คือนี่ตัวนี้เลยนะคะ พี่เช็คได้แต่มันอาจจะแกะยากนิดนึงเพราะว่ารถแม่แทบจะไม่ได้แกะเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะพี่เม็ดสีเม็ดอาร์นะคะยังเดิมอยู่นะ เพราะตัวนี้ไม่มีสามารถลอกเลียนแบบได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงตัวล็อกประตูนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่มีโค้ดนะคะสำหรับการใช้งานนะ เรียบร้อยดีนะคะ พร้อมตรงนี้เลยนะคะ มีระบบตัวเปิดนะคะ ฝาถังน้ำมันให้นะคะ หรือเปิดฝาประตูท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะแทบจะไม่มีการใช้งานมาเยอะเลย เพราะว่าไมล์มันน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวมินพาไปดูสำหรับห้องโดยสารกันบ้างนะคะ คนนั่งกว้างขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ จากแผงประตูเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะ ตัวล็อกเด็กนะคะ ยังอยู่สมบูรณ์นะคะ ตัวบุนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เปิดปิดไฟฟ้านะคะสำหรับเจ้ากระจกเนาะแล้วก็ตรงกลางนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูที่เบาะนะคะ ตัวนี้สามารถวางแก้วได้นะคะ พี่1ตำแหน่งนะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผงคอนโซลเหมือนกันค่ะ ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะ แล้วก็มีลายกราฟิกมาด้วยนะคะ ตัวนี้นั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ มี safety belt นะคะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างครอบคลุมนะคะ อ่ะแล้วก็มาด้านข้างกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ค่อนข้างใหม่มากๆ ถ้าใครกำลังมองหาคันนี้ อยากให้เข้ามาชมรถจริง ๆนะคะ มากๆ และสีเทานะ แล้วรถคันนี้นะมีมากมายให้เลือกนะคะ หลายคันแต่เลขไมล์สำหรับเจ้าคันนี้น้อยที่สุดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้นะ เข้ามาทักหามินก็ได้นะคะพี่ ต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างค่ะ เราเริ่มจากฝาประตูเปิดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพี่มีหมุดนะคะ มีหมุดแล้วก็มีสีนะคะ ถ้าสามารถลูบตรงนี้ได้นะคะ ก็จะรู้เลยนะคะ ว่ารถไม่มีการทำสีนะคะ หมุดนะคะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะบุมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้งานนะพี่ โครงสร้างสำหรับตัวนี้นะคะน็อตนะคะ ยังคงเหมือนเดิม สภาพเดิมนะคะ ยางนะคะ เป็นแบบเดิมนะ ตัวนี้แต่ค่อนข้างใหม่มากๆนะคะ นี่เรามี สีแบบ คงทนและแข็งแรงนะ ตัวนี้แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะพี่ นี่ภายในค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดพี่สนใจคันนี้นะ เข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนด้านล่างของเขานะคะ ตัวนี้นะเขาให้ยางอะไหล่มานะคะ พี่ ตัวนี้เป็นหน้ายางของดันลอปนะคะ พี่ ใครกำลังตามหาคันนี้อยู่นะ เพราะอุปกรณ์การใช้งานนะสำหรับรุ่นปัจจุบันนะ แทบจะไม่มีแล้วนะสำหรับล้อยางอะไหล่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวมินพาไปนะคะสำหรับหน้าห้องเครื่องกันบ้างค่ะ จากฝากระโปรงเจ้าคันนี้เลยนะคะ มีโลโก้นะคะ ข้อควรระวังสำหรับการใช้งานนะคะ พี่ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมนะคะ พี่สามารถลูบตรงนี้ได้ ถ้าเกิดมันลื่นๆอยู่นี้ก็คือไม่มีการทำสีนะคะ หมุดนะคะเม็ดสีเม็ดอาร์คนะคะ ดีเหมือนเดิมนะคะ และก็มีตัวนี้นะคะ มีฉนวนกันความร้อนให้กับการใช้งาน เพื่อประสิทธิภาพสำหรับการขับขี่ได้มากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูโครงสร้างกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คานของเขานะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่ดูจากหมุดได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะลอกอสำหรับเลขถังเจ้าคันนี้นะคะ พร้อมโครงสร้างนะคะ หน้ารถนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหมุดนะคะ เป็นหมุดเดิมนะพี่จนไปถึงโครงสร้างด้านขวามือกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตนะคะยังเป็นเหมือนเดิมนะพี่ ตรงนี้นะ เม็ดสีเม็ดอาร์คนะคะ เป็นตัวเดิมนะ เครื่องยนต์สำหรับคันนี้ค่ะพี่ตัวนี้นะคะให้เป็น Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ ของเจ้า NT นั่นเองนะคะ เขาวางเครื่องมาค่อนข้างสวยงามนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ดูจริงๆเลยว่ามันสวยขนาดไหนเดี๋ยวเข้ามานะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะทำสปามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครกำลังตามหารถนะคะ ราคาไม่เกิน 400,000นะมินแนะนำคันนี้เลย อีกทั้งไมล์นะค่อนข้างน้อยมากเพียงแค่ 68,000เท่านั้น รถตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Toyota Vios นะคะ 1.5 NT นะ ปี 2020 นะคะ ใครสนใจทักหามินได้นะคะ หรือว่าโทรหามินเลยนะคะที่ 062-586-604 สำหรับวันนี้นะคะ มินลาไปก่อน EP หน้ามินจะพาไปชมกับรถคันไหนนะคะ แวะมากดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ